นะนะนะกระเป๋าตก
เอามานี่
เก็บของคนอื่นได้ไม่คืนนิสัยไม่ดี
เงียบเลยนะไปกลับบ้านไปหาแม่ไป
เอามานี่ เอากระเป๋ามานี่ฉันเห็นก่อน
ฉันเห็นก่อน
ฉันเห็นก่อน
ฉันเก็บได้ก่อนไม่งั้นฉันจะไปคืนเจ้าของ
นี่คุณจะบ้าเลยไง เปิดดูข้างในก่อนว่ามันมีอะไรบ้าง เอามานี่ฉันเห็นก่อน โห ของมีค่าเต็มเลย มีเงินด้วยวะ
ฉันเก็บได้ก่อนเอามานี่เลยไม่งั้นฉันเอาไปคืนเจ้าของ
นี่เดี๋ยว คุณจะบ้าเหรอ เงินเยอะขนาดเนี้ย คุณไม่อยากได้หรือไง
อยากได้งั้นเรามาแบ่งกันคนละครึ่งไหม
ใช่ไหม เงินเยอะขนาดเนี้ย เดี๋ยวเรามาแบ่งกันดีกว่า โอ๊ย ฉันรู้สึกปวดท้องอ่ะ ฉันอยากไปเข้าห้องน้ำ งั้นกระเป๋าใบเนี้ยเอาไว้ที่ฉันก่อน ถ้าออกมาเดี๋ยวเราค่อยมาแบ่งกัน
ไม่ได้กระเป๋าอ่ะเอาไว้ที่ฉันก่อนพอคุณเข้าห้องน้ำเสร็จแล้วอ่ะแล้วเราค่อยมาแบ่งกัน
เก็บไว้ที่คุณก่อนเหรอ แล้วถ้าคุณหนีไปล่ะ อืม งั้นเอางี้กระเป๋าอ่ะ ฉันฝากไว้ที่คุณก็ได้ แต่ว่าคุณอ่ะ ต้องเอาของมีค่าฝากไว้กับฉันก่อน ถ้าฉันกลับมาจากห้องน้ำอ่ะ แล้วเราค่อยมาแบ่งกัน แต่ว่าตอนเนี้ยคุณต้องไปหลบอยู่ตรงโน้นก่อน เพราะว่าเดี๋ยวถ้าเจ้าของกลับมา แล้วเราจะซวยเอา งั้นคุณเอาของมีค่าของคุณมาฝากไว้กับฉันก่อน แล้วกระเป๋าเนี่ยคุณก็เอาไปได้เลย
แต่ตอนเนี้ยฉันมีเงินอยู่สองพันกับโทรศัพท์หนึ่งเครื่องจะเอาไหม
ได้ โห วันนี้ได้เงินตั้งสองพัน โทรศัพท์ตั้งเครื่องหนึ่งเนี่ย
ไอ้มิจฉาชีพ มันหลอกเขาอีกแล้วเหรอ
อะไรของคุณเนี่ย คุณเป็นใคร
ผมรู้นะว่าพวกคุณวางแผนมา อยากโดนจับด้วยไง เดี๋ยวผมแจ้งตำรวจนะ คุณจะไปไหนก็รีบไปเลย ไป
เอาเงินไปทำอะไรดีเนี่ยเงินตั้งเยอะเฮ้ยของปลอมเฮ้ยนี่ก็ของปลอมแล้วเงินกับโทรศัพท์ฉันล่ะเฮ้ย
นี่คุณ อันนี้ของคุณใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ถ้าผมทายไม่ผิด ของพวกนี้เป็นของปลอมแน่นอน คุณโดนหลอกแล้ว อืม อันนี้ของคุณ ผมคืนให้นะ
ขอบคุณมากๆเลยนะคะ
วันหลังให้ระวังตัวดีๆนะ อย่าหลงเชื่อใครง่ายๆ เพราะพวกมิจฉาชีพอ่ะ มันมาในทุกรูปแบบ เพื่อที่จะมาหลอกเรา
ขอบคุณนะที่ช่วยหนูไว้ขอบคุณนะคะ
ไม่เป็นไรครับ ผมชื่อไม้ ฝากกดไลค์ กดแชร์ เป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะครับ ขอบคุณครับ